ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 459 ตบต่อเนื่อง ครั้งที่ 6 ฟันของหลีจือมู่เริ่มสั่นกระทบกันจากสายตาเย็นเยือกของอูเสวีย นี่เขาคิดว่าจินอูเสวียอยากจะเรียนวิชาเยียวยาจิตวิญญาณงั้นหรือเฮ้ยเขามันตัวตลกชัดๆเลย ในที่สุดหลีจือมู่ก็ตระหนักได้ว่าคำพูดที่เขาพูดวิงวอนขอร้องให้ไว้ชีวิตเขานั้นตอนนี้มันฟังดูตลกสิ้นดีเพราะด้วยความสามารถในการเยียวยาจิตวิญญาณที่อูเสวียแสดงให้เห็นนั้นมันไม่ได้ด้อยไปกว่ากู้หลี่เชียงเลยและเมื่ออูเสวียมีความสามารถถึงขนาดนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องให้หลีจือมู่ไปอ้อนวอนกู้หลี่เชียงเลย เรี่ยวแรงทั้งหมดของหลีจือมู่ก็พลันหายไปเขาทรุดตัวลงหมดแรงมีเพียงฮั่วเหยาและเชียวชูที่จับตัวเขาเอาไว้ทั้งสองข้างดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความท้อแท้สิ้นหวัง เขาพยายามให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีเพื่อตนเองจะได้ในสิ่งที่ต้องการแต่กลายเป็นว่าอูเสวียมีทุกอย่างอยู่แล้ว และเขาก็พบว่าตัวเองกลายเป็นตัวตลกเมื่อคนที่เขาพยายามจะทำลายนั้นแข็งแกร่งกว่าเขาหลายเท่านัก เฮ้ยทำไมเขาถึงหมกมุ่นอยู่กับการได้เข้าเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนะได้เป็นศิษย์แล้วมันยังไงกันเขาก็ยังเป็นสวะไร้ประโยชน์ที่ไม่รู้เลยว่าจะต้องใช้วิชาเยียวยาจิตวิญญาณได้อย่างไร ในเวลานั้นเสียงยกยอประจบสอพลอทั้งหลายก็ดังขึ้นในหัวของเขาเสียงที่ทำให้หลีจือมู่หลงตัวเองเป็นอย่างมากนั้นตอนนี้เสียงเหล่านั้นได้ทำให้เขาต้องก้มหัวลงด้วยความอับอาย ความสามารถในการเยียวยาจิตวิญญาณที่อูเสวียแสดงให้เขาดูนั้นทำให้เขารู้สึกราวกับว่าตนเองถูกตบหน้าฉาดใหญ่ทำลายความภาคภูมิใจผิดๆของหลีจือมู่จนแหลกเป็นชิ้นๆไปแล้ว เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเหรอเนี่ยและเป็นเพราะการที่เขาได้เข้าเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำให้ทุกคนยกเขาขึ้นวางบนแท่นสูงกระทั่งภายใต้การสั่งสอนอย่างพิถีพิถันของกู้หลี่เชียงเขาก็ยังไม่ได้อะไรมาเลย ในขณะที่อูเสวียซึ่งครอบครองความสามารถที่ไม่ธรรมดาในการเยียวยาจิตวิญญาณคือคนที่ต้องทุกข์ทนอยู่กับความโกรธเคืองจากทุกคนเพียงเพราะความเข้าใจผิดระหว่างการสมัครเข้าเรียนในสำนักศึกษา หลีจือมู่นั้นคิดว่าเขาดีกว่าอูเสวียในทุกๆทางแต่ความจริงแล้วกลับตรงกันข้ามในขณะที่เขามัวแต่หลงตัวเองจนไม่รู้เรื่องราวอะไรนั้นอูเสวียต้องเห็นเขาเป็นตัวตลกที่น่าหัวเราะมากที่สุดอย่างแน่นอน อูเสวียเดินตรงมาหาหลีจือมู่อย่างช้าๆและหลีจือมู่ก็อดไม่ได้ที่จะสั่นราวกับใบไม้ต้องลมใบหน้าของเขาปราศจากสีเลือดดวงตาเบิกกว้างเขาไม่อาจจะละสายตาจากอูเสวียได้เลยแม้แต่น้อย อย่าเข้ามานะ เสียงของหลีจือมู่สั่นสะท้านความกลัวท่วมท้นอยู่ในหัวใจเขาหันไปทางฟ้านฉีในทันทีและตะโกนขึ้นมาว่าศิษย์พี่ฟ้านช่วยข้าด้วยอูเสวียจะฆ่าข้าเขากำลังจะฆ่าข้าแล้วอ้า นี่ข้าเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนะ ถ้าข้าตาย ท่านอาจารย์ต้องไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ สายตาที่มีรังสีฆ่าฟันของอูเสวียทำให้หลีจือมู่หวาดกลัวเป็นอย่างมาก และเขาก็คิดว่ามีเพียงฟ่านฉีคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะขอร้องได้ ฟ่านฉีก็ขมวดคิ้วแน่น เงยหน้าขึ้นมองหลีจือมู่ ความจริงแล้ว กู้หลี่เชียงเลือกอูเสวียมาตั้งแต่ต้น และเนื่องจากบางเหตุผล อูเสวียไม่สามารถถูกพบเห็นในคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณได้ เจ้าเป็นเพียงคนที่กู้หลี่เชียงสุ่มเลือกมา เพื่อใช้ปกปิดคำพูดในตอนแรกของเขา ถ้าเจ้าไม่กระจายข่าวลือชั่วร้ายเกี่ยวกับอูเสวียเช่นนั้น เจ้าก็อาจจะสามารถอยู่ในคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณต่อไปได้ และเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น เจ้าไม่ควรทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา เพียงเพื่อแสดงความยโสโอหังของตัวเอง ฟ่านฉีอาจจะสงสารหลีจือมู่ แต่เมื่อเขาคิดถึงสิ่งที่หลีจือมู่ทำลงไปทั้งหมด เขาก็พบว่าตนเองไม่หลงเหลือความเห็นใจใดๆให้แก่หลีจือมู่แล้ว แม้ว่าอูเสวียอาจจะมีนิสัยเย็นชา แต่เขามีความคิดเป็นของตนเอง และไม่โอนเอ็นไปได้ง่ายๆ เขาเป็นอิสระทางร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง ถ้าสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับศิษย์คนอื่น พวกเขาจะต้องออกจากสำนักศึกษาไปอย่างแน่นอนแล้ว และถ้าออกจากสำนักศึกษาเฟิงหัว พวกเขาก็จะทำลายโอกาสที่จะประสบความสำเร็จของตนเองไป เมื่อหลีจือมู่กระจายข่าวลือชั่วร้ายเช่นนั้นไปทั่วสำนักศึกษา เขาได้เคยคิดบ้างหรือไม่ว่า เขากำลังทำลายอนาคตของคนอื่น และเมื่อข่าวลือถูกพูดซ้ำบ่อยครั้ง มากพอจะถูกมองว่าเป็นเรื่องจริง อาจจะมีผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องตายจากพิษสงของข่าวลือ อะไรกันเนี่ย หลีจือมู่อับอายกับถ้อยคำนั้นของฟ่านฉีโดยสิ้นเชิง เขาไม่เคยคิดเลยว่าความจริงทั้งหมดจะเป็นเช่นนี้ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 460 ตบต่อเนื่อง ครั้งที่ 7ในที่สุดเจ้าก็เข้าใจแล้วสินะ ที่จริงแล้วอูเสวียคือผู้ที่ให้โอกาสอันหายากนี้แก่เจ้า เจ้าไม่ได้มีอะไรที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณต้องการเลย ฟ่านฉีมองไปยังหลีจือมู่ สีหน้าของเขาหดหู่เศร้าสลด หลีจือมู่ก็อ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก ที่เขาได้เป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณก็เพราะจินอูเสวียหรือเนี่ย อีกอย่างเขายังจะพูดโกหกใส่ร้ายอูเสวียเช่นนั้นอีก และก็นะข้าแค่อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่าขวดที่เจ้าขว้างใส่พวกหมาในเมื่อครู่น่ะก็เป็นของอูเสวียด้วยเหมือนกัน เฉียวชูพูดด้วยรอยยิ้มและไม่อาจห้ามตัวเองไม่ให้เยาะเย้ยเจ้าคนสิ้นหวังตรงหน้าเขาได้ หลีจือมู่ก็งอตัวต่ำลงไปอีก เหยียบย่ำผู้อื่นเพื่อดันตัวเองให้สูงขึ้น เจ้าสารเลวเนี่ยดูจะทำได้ดีจริงๆ เฟยหยานก็ชำเลืองมองหลีจือมู่ที่กลัวจนแทบฉี่จะราดด้วยหางตา ข้าขอโทษ ข้ารู้ความผิดของตัวเองแล้ว ได้โปรด อย่าฆ่าข้าเลยนะ ข้าจะทำทุกอย่างที่เจ้าบอก ความภูมิใจและความอวดดีของเขาถูกถอดออกจนหมดสิ้น หลีจือมู่รู้สึกหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทุกรูขุมขนบนร่างกายของเขาต่างกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว อย่างไรก็ตาม อูเสวียนั้นไม่ยอมรับคำขอโทษของหลีจือมู่ นางมองเขาราวกับกำลังมองคนที่ตายไปแล้ว เรียกภูตประจำตัวของเจ้าออกมา อูเสวียพูด ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ หลีจือมู่โวยวายแบบไม่รู้ตัว เฟยหยานรำคาญกับการพูดพล่ำของเขา จึงส่งหมัดเข้าที่ท้องของหลีจือมู่อย่างแรง หลีจือมู่กรากเลือดออกมาในทันที เลือดนั้นผสมปนเปกับของที่ไม่อาจระบุได้ ที่ออกมาจากร่างกายของหลีจือมู่ เชียวชูถึงกับกลืนน้ำลายดังอึก เฟยหยานนั้นแข็งแกร่งเกินธรรมดามาตั้งแต่เด็กแล้ว การโจมตีเมื่อกี้นี้ก็ใช้พลังแค่3ส่วนเท่านั้น นั่นก็ทำให้หลีจือมู่อยู่ในสภาพย่ำแย่แล้ว หยุด อย่าทำข้าเลย ข้าจะเรียกมันออกมา ข้าจะเรียกมันออกมาเดี๋ยวนี้แหละ การโจมตีเพียงครั้งเดียวนั้น ก็ทำให้เขาบาดเจ็บหนัก หลีจือมู่ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด ขณะที่เรียกภูตประจำตัวของตนเองออกมา หลีจือมู่อาจจะเป็นสวะที่ไร้ประโยชน์ แต่ทว่าภูตประจำตัวของเขานั้นมีระดับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เป็นภูตหมาป่าสีขาวเงินปรากฏตัวขึ้นต่อสายตาของทุกคน ในเวลาเดียวกันกับที่หมาป่าเงินปรากฏตัวออกมา สายตาของหลีจือมู่ก็พลันดุร้ายขึ้นในทันที หมาป่าเงินกระโจนเข้าใส่อูเสวียอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า มันอ้าปากกว้าง เล็งตรงมาที่ลำคอของอูเสวีย ทันใดนั้น แสงสีขาวก็สว่างวาบขึ้น แสงสีขาวบริสุทธิ์นั้นระเบิดออกมาจากมือของอูเสวีย และกระโจนเข้าปะทะกับหมาป่าเงินที่กระโจนเข้ามา เอ็ง ทันใดนั้น หมาป่าเงินก็ร้องขึ้นอย่างน่าสงสาร ผู้เยาว์ที่แก้มเป็นสีชมพูระเรื่อได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขามีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา มีชีวิตชีวา ชุดสีขาวบริสุทธิ์ของเขาปลิวไสวเป็นระลอกคลื่น เขาถือเหยือกสุราไว้ในมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างก็กำลำคอของหมาป่าเงินชูลอยขึ้นกลางอากาศ ดวงตาที่งดงามคู่นั้นปิดลงครึ่งหนึ่งด้วยความเมา สีหน้าของเขาเหยียดหยามอย่างถึงที่สุด ชิ ข้าสงสัยนัก แค่หมาป่าเงินระดับ5เช่นเจ้า กล้าคิดจะโจมตีนายหญิงของข้างั้นหรือ เจ้าคงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเป็นแน่ ใช่หรือไม่ เจ้าบัวน้อยขี้เมายิ้มเยาะ ตาที่ปิดอยู่ครึ่งหนึ่งของเขาส่องประกายค่าฟันเย็นเยือกออกมา เขาบีบมือที่กำคอของหมาป่าเงินแน่นขึ้น เจ้าหมาป่าเงินก็ดิ้นรนอย่างรุนแรงโดยไร้ประโยชน์ ไม่มีกระทั่งเสียงลอดออกมาจากลำคอที่ถูกบีบไว้นั่นเลยแม้แต่น้อย ผู้เยาว์ชุดสีขาวที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันนั้นทำให้ใบหน้าของหลีจือมู่ซีดขาวด้วยความตกใจอีกครั้ง เขาวางเดิมพันครั้งสุดท้ายไว้ที่หมาป่าเงินของตนเอง ซึ่งเขาไม่คิดเลยว่าหมาป่าเงินระดับ 5 ของเขา รวมกับการโจมตีอย่างกระทันหัน จะถูกหยุดเอาไว้ได้อย่างง่ายดายโดยผู้เยาว์ที่ใช้มือเพียงข้างเดียวเช่นนั้น ใช่แล้ว ความหวังสุดท้ายของเขาพังทลายลงไปอย่างสิ้นเชิง หลีจือมู่ทำได้เพียงแค่มองดูเจ้าบัวน้อยขี้เมาด้วยความสิ้นหวัง ยอมแพ้หรือยัง อูเสือเงยหน้าขึ้นมองหลีจือมู่ ข้าขอโทษ ข้าไม่กล้าอีกแล้ว หมาป่าเงินของเขายังอยู่ในมือของเจ้าบัวน้อยขี้เมา หลีจือมู่มองเห็นแต่หายนะที่อยู่ตรงหน้าของเขาในตอนนี้ เจ้าดำน้อย อูเสือเรียกด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ข้าขอซะ ทันทีที่อูเสือพูดจบ เจ้าแมวดำตัวน้อยบนไหล่ของอูเสือก็กระโดดออกมา แล้วกลายร่างเป็นสัตว์อสูรสีดำตัวใหญ่ จากนั้นก็กระโจนเข้าใส่หลีจือมู่ที่กรีดร้องเสียงหลงในทันที